MIB and FBF ภูมิใจนำเสนอ ตอนเมื่อนายชาโดกลับมาแล้ว พร้อมกับของเล่นใหม่หมอบของขวัญใหญ่ให้กลับ MIB ให้เสียงพากย์โดย MIB and FBF
เฮ้ออ่ะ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  เฮ้ออ่ะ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  เฮ้อฮ่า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 มึงขำเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย มึงขำอะไรของมึงครับเนี่ยโอ้โหกับชายบุคคลปริศนาในตำนานของเราอีกแล้วเหรอครับเนี่ยก็ใช่แล้วครับผมก็อยู่กับ Mr. Shadow นั่นเองนะครับซึ่งมีคนถามว่าแล้ว Mr. Shadow มึงมาทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยแล้วท่านจะมีอะไรเหรอครับในวันนี้หลังที่ท่านหายหัวไปนานเลยนะในช่วงปีใหม่ปีนี้แล้วก็ปล่อยเป็นหน้าที่ MIB ต้องมาฉลองปีใหม่เช่นกันก็ใช่เลยไงที่ฉันหายไปนานนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันก็ได้ทำการวางแผนมีโปรเจกต์ใหม่ๆมากขึ้นที่จะทำการพัฒนาสัตว์ประหลาดที่โหดกว่านี้เพื่อจะต่อกร MIB ที่ไม่สามารถปราบได้นั่นเองนะครับอ๋ออย่างนั้นเหรอครับคุณ Mr. Shadow ก็ใช่แล้วไง แล้วในวันเนี้ยฉันบอกตามตรงเลยว่าฉันก็กลับมาแล้วเพราะว่าตอนนี้ฉันได้ทำการสร้างสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งมาแต่ฉันไม่บอกแล้วนะว่าฉันสร้างอะไรขึ้นมาเดี๋ยวพวกเจ้าก็ได้รู้กันมันก็เหมือนกับหน้าปกคลิปนั่นแหละที่พวกมึงได้เห็นนั่นแหละ โอเคครับซึ่งในวันนี้ Mr. Shadow นะครับก็จะไปรีวิวนะครับพาทุกคนมารีวิวสัตว์ประหลาดตัว ใหม่ของ Mr. Shadow นั่นเองนะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะผมก็จะมาบอกเรื่องนี้หน่อยละกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้ข่าวว่าเกมก็คือเกม Roblox นั่นแหละคือผมก็เคยเล่าไปแล้วเนาะเอาง่ายๆนะเกม Roblox แม่งก็เพิ่มระบบใหม่นะเป็นระบบเพิ่มแบ่งกลุ่มอายุนั่นเองนะจนทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่พอใจนั่นเองนะครับ แต่คือคุณคิดว่า Roblox มันหนักเลยใช่ไหมครับนั่นแหละมันหนักแล้วใช่ไหมแต่เกม Minecraft ก็เอากับเขาด้วยนะจริงเหรอครับใช่แล้วครับ Minecraft มึงยังเอากับเขาด้วยเหรอวะเนี่ยก็ใช่ครับก็คือเป็นการยืนยันแบ่งกลุ่มอายุนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่า Discord ก็เอากับเขาด้วยเช่นกันนะครับโอ้โหเป็นระบบที่โคตรยอดฮิตซะเหลือเกินนะครับแล้วมีคนถามว่าถ้าไอ้ระบบแบ่งกลุ่มอายุของเกม Minecraft เพิ่มเข้ามาทั่วโลกเนี่ยแล้วคำสั่งจากเกม Minecraft ล่ะสมมติว่าเราพิมพ์คำว่าเนี่ยป่ะสมมติผมพิมพ์ว่าไอ้อันเนี้ย ก็คือพิมพ์คำว่า Q นะครับเนี่ยป้าผมพิมพ์ว่า Q เนี่ยพิมพ์คำสั่งแบบนี้แล้วมันจะพิมพ์ได้หรือเปล่าถ้าระบบแบ่งกลุ่มอายุของเกม Minecraft เพิ่มเข้ามา อันนี้ผมไม่รู้นะ หรือมันจะแค่บล็อกแชทเฉยๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ก็โหลดหรือไม่ก็ common ไอหรือ command block หรือคำสั่งเนี่ยน่าจะใช้ได้อยู่ปกติหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้ามันเพิ่มเข้ามาจริงนะ ผมบอกเลยไทยก็ไม่รอดเช่นกันนะ ทั่วโลกไม่ยังไม่รอดเลย แล้วประเทศอื่นจะไปเหลืออะไรเหรอครับ จริงไหมล่ะเออเป็นระบบแบ่งกลุ่มอายุที่ทุกคนเกลียดกันนักกันหนา จนทำให้เกม Roblox มีคนทำแชทขึ้นมาเองซะเลยนะ เห็น Roblox แม่งบล็อกแชทใช่ไหมกูสร้างแชทเองแม่งเลยนะเออผมไปเห็นหลาย ๆ เกมมานะ หลาย ๆ เกมบางเกมเขาก็สร้างแชทเป็นของตัวเองก็มีแต่ข้อเสียมันจะไม่ขึ้นแชทให้เห็นแบบบนหัวนั่นเองนะครับเออนี่คือข้อเสียต้องเปิดแชทดูเองนะครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เกม Poppy Playtime Chapter 5 จะปล่อยมาแล้วนะในช่วงกุมภาคมนี้หรือประมาณ 2 เดือนนี้นะครับ เออ ก็เตรียมตัวรอใจกันได้เลยนะครับ รอประมาณ 18 วันนู่นแล้วถึงจะได้เล่นนะครับ เออ มีคนถามว่าพี่จะเกาะกระแสเกม Poppy Playtime หรือเปล่าเนี่ย ใช่ คือถ้าผมพูดตามแบบคนหน้าด้านตามกระแสก็บอกว่าใช่เลยครับ ผมบอกเลยว่าใช่จริงๆไง คือซึ่งผมจะเล่นเกม Poppy Playtime ตั้งแต่ตอนที่มันกำลังปล่อยกระแสมาเลยก็ได้นะ หรือไม่ผมก็จะเล่นแบบตอนหลังก่อนที่มันจะเปิดตัว Chapter 5 ก็ได้นี่มันก็แล้วแต่ผมนะ เออแต่ผมคิดว่าผมเอาไว้เล่นในตอนช่วงเกม Poppy Playtime Chapter 5 ปล่อยมาดีกว่านะ ซึ่ง Chapter ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะมีทั้ง Chapter 1 ถึง Chapter 4นี่เองนะครับบนมือถือเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นบน PC เนี่ยอันนี้แม่งจ้างก่อนจะเอามาลงมือถือ ผมบอกเลยต้องรอเป็นประมาณช่วงพฤศจิกานู่นเลยครับถึงจะเอามา port ลงมือถืออะขนาด Chapter 3 ใช่ไหมไอ Chapter 3อะแม่งก่อนจะลงโอ้โหรอไปเกือบสิ้นปีแล้วอะเออก่อนจะเอามาลงมือถืออะนะแต่ถ้าไอ Chapter 4 นี่คือแปลกหน่อยน่าจะเร็วมากนะเออแล้วเอามา port ลงมือถือซะเลยนะครับเออถ้าใครที่ติดตามข่าวสารเกม Poppy Playtime ก็ได้จะรู้อยู่แล้วเนาะซึ่งมีคนถามว่าพี่ห่างหายเกม Poppy Playtime แล้วเหรอ ซึ่งผมยังไม่ได้ลึงลางนะครับซึ่งผมจะทำการมา re-project ใหม่นะครับผมจะมาเล่นเกม Poppy Playtime สายโหดสายดิบเถื่อนให้ทุกคนได้ดูกันนะ แบบสายคำหยาบคายนะ ทุกคนต้องชอบสไตล์ผมพูดแบบนี้อย่างแน่นอน ใครจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่คุณนะครับเออแต่ผมคิดว่าการพากย์นี้แม่งก็เป็นอะไรที่เร้าใจและมันดี เพราะผมเคยพากย์หลาย ๆ เกมใช้คำหยาบคายผมว่าแม่งมันกว่าเยอะยังดีกว่าแบบ ไม่มีคำหยาบคายผมว่าแม่งไม่สนุกหรอกครับเออนั่นแหละ อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็รู้ถึงเกม GTA 6 นี้ด้วยนะที่จะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะได้เล่น GTA 6 แล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะไม่เลื่อนแล้ว อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจดีนะ ถ้าเกม GTA 6 มันเลื่อนมาถึงพฤศจิกา กูเชื่อเลยเดี๋ยวมันก็เลื่อนอีกนะ ผมไม่รู้เหมือนกันจะเลื่อนอีกหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคเนาะ ก็กูนอกเรื่องอะไรมาเยอะแล้วนะ Mr. Shadow มึงเป็นแฟนคลับเกม Poppy Playtime กับ GTA 6 แล้วป่ะเนี่ย เห็นมึงพูดซะเหลือเกินเนี่ยเอาก็พูดให้คนได้ฟังไง ว่าตอนนี้ผมจะมีแผนเล่นเกมต่อไปก็คือเกม Poppy เองนะครับ เล่นจนถึง chapter 1 ถึง 4 เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า chapter 4 ผมบอกว่าผมต้องเล่นให้มันจนชินก่อนนะ ก่อนที่กูจะไปเล่น chapter 4 ผมว่า chapter 4 ผมงงไง เออ ถ้าเป็น chapter 3 ผมก็เริ่มรู้ puzzle แล้ว แต่ถ้าผมไม่เล่นนานผมเชื่อเลยผมก็ลืมได้นะครับ ต่อให้คุณเล่นนานแค่ไหนผมเชื่อเลยแม่งก็ต้องลืมได้อยู่ดีนะครับ โอเคเนาะ ก็ในวันนี้ ผมก็จะไปนะไปรีวิวสัตว์ประหลาดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวประหลาดเหรอครับพี่มันเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กคล้ายๆกับ Terminator หรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดร่างยักษ์นะที่ส่งคำรามอย่างเช่นเหมือนกอดซิลล่าหรือเปล่า ถ้าพวกเจ้าอยากรู้แล้วใช่ไหมก็ตามฉันมาเลยสิเดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปดูเองไงล่ะ <laughs> บอกเลยว่าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย บอกเลยว่าเป็นของเล่นของใหม่สำหรับ MIB โดยเฉพาะเลยที่ฉันจะมอบมาเสิร์ฟให้กับมันนั่นเองนะครับ โอ้โห แล้วเปิดมาแม่งมืดเลยนะแป๊บนึงนะ โอเคมาพอดีผมไปกินน้ำมานะ โอเคนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบไอ้นี่เกินไปนะ เดี๋ยวผมจะทำการปรับให้มันแม่งเช้าซะเลยแม่งมามืดเลยตอนนี้วะเนี่ย โอ้โห โลกเกม Minecraft มันแบบมืดไวจังวะ เห็นเช้าแป๊บเดียวแม่งแบบมืดซะละ เออ นั่นแหละครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว Mr. Shadow จะพาทุกคนไปรีวิวสัตว์ประหลาดกันนะครับ มาครับทุกคนจังหวะนี้นะจะเป็นตัวอะไรนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อก่อนหิมะแม่งตกกันเยอะเลยนะเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มซาลงแล้วนะ ก็คือเอาง่ายๆมันผ่านฤดูหนาวไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวกูเชื่อเลยเดี๋ยวแม่งก็ตกอีก โอ้โห มึงดูสภาพหิมะตกเดี๋ยวทุกคน หิมะแม่งแบบเกาะเต็มถนนเลยอะใช่ครับแม่งแบบเกาะเต็มทั้งโรงงานกูเลยนะครับ นี่ครับโรงงานกูบนหลังคาแม่งก็ยังไม่เว้นแม่งตกทุกอย่างจริงนะเนี่ย โอเคนะครับ มีคนถามว่าทำไมพี่ต้องปรับโหมดครีเอทีฟด้วยนะ ผมก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ เห็นกูเล่นโหมด Survival อ่ะ ฉันเป็นเทพอยู่แล้วนะ ยิ่งกว่าพระเจ้าอีกนะครับ ไปกันเลยนะครับทุกคน ดูดิว่าสัตว์ประหลาดที่พี่พูดคือตัวเหี้ยอะไรวะ ไหนไม่เห็นจะมีเลย เอ้ย นั่นไงกูว่าแล้วนะครับ อ๋อ นี่เหรอครับ นี่คือสัตว์ประหลาดที่ Mr. Shadow สร้างขึ้นมาเองใช่ไหมเนี่ย ก็ใช่อยู่แล้วไงล่ะ <laughs> บอกเลยว่านี่คือหุ่นยนต์ตัวใหม่ที่ฉันได้ทำการคิดค้นมาหลายเดือนเลยนะครับ หลายสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า OMNIDROID 08 อะไรของมึงวะเนี่ย เออ ผมไม่อยากอ่านนะ อย่าหาว่ากูอ่านมั่วกันนะ ผมเรียกว่าหุ่นยนต์นี้แล้วกันนะ ผมเรียกเป็นหุ่นยนต์จะได้อ่านง่ายขึ้นนะครับ เรียกสั้นๆว่าหุ่นยนต์พิฆาต 08 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวแล้วทำไมมันคล้ายๆ 007 วะ ทุยนั่นมันเจมส์บอนด์ไรเหี้ย มันไม่เกี่ยวซะหน่อย ฉันหมายถึงหุ่นยนต์ที่ฉันสร้างขึ้นมาล่ะ ตอนนี้ฉันได้ทำการ กดปุ่ม time stop ไว้ มีคนถามว่าทำไมพี่ต้องกดปุ่ม time stop ไว้นะครับ ก็เพราะว่าไอหุ่นยนต์ตัวนี้นะเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งมันไม่ธรรมดาตรงไหนหรอครับ ใช่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมอยู่ในโหมด Creative นะทุกคน เดี๋ยวดูกันนะว่าถ้ากูเข้าไปใกล้เจอจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนดูนะ ดูนะทุกคนมันจะปล่อยอะไรมา ดูครับทุกคน ถ้าผมเข้าไปใกล้มันนะทุกคนเห็นปะอันไงนั่นไงกูว่าแล้วครับหุ่นยนต์ตัวนี้ นี่กูอยู่ในโหมดครีเอทีฟเนี่ยทุกคนเห็นปะ กูอยู่โหมดครีเอทีฟเนี่ยไม่ยังแบบ ยังไล่ฟาดกูอยู่เลยนะทุกคนเห็นปะเดี๋ยวดูนะทุกคน โอ้โห เป็นหุ่นยนต์ที่โคตรกวนส้นตีนมากดูครับ โอ้ นี่เหรอครับหุ่นยนต์ของ Mister Shadow ทำไมมันโหดขนาดนี้ครับเนี่ย ก็ใช่เลยไง เป็นหุ่นยนต์ที่ฉันคิดค้นเลยนะเว้ย บอกเลยว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ธรรมดานะครับ มันจะธรรมดาที่ไหนนะครับ ดูครับทุกคน แม่งอย่างโกงอะ skill มานะครับดู นี่กูเป็นเจ้านายมึงนะเฮ้ย แม่งเสือกแบบ มันฆ่าหมดทุกอย่างจริงนะก็ใช่ไงขนาดหัวหน้าอย่างกูอย่าง Mister Shadow แม่งยังไม่เว้นคิดดูเลยครับทุกคน โอ้โห แม่งไล่ฆ่าเกือบทุกคนอ่ะ คิดดูดิ เออ เป็นหุ่นยนต์สังหารอย่างแท้จริงเลยดีกว่าก็ใช่เลยไง ที่ฉันจะส่งหุ่นยนต์ตัวเนี้ยไปทำการบุกเมืองโอไฮโอนั่นเองนะ เพื่อจะจัดการไอ้พวก MIB เราจะมาโลดูกันนะว่าไอ้ MIB เนี่ย มันจะมีแผนจัดการหุ่นยนต์ของข้ายังไงบ้างนะ ฉันอยากจะดูน้ำหน้าอย่าง MIB ซะเหลือเกินนะ ตอนนี้ฉันก็ภาคภูมิใจแล้วนะ ที่ฉันได้การสร้างหุ่นตัวนี้มา หรือสั้นว่าหุ่นยนต์พิฆาตสังหาร 08 เองนะครับ ซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์ที่มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะ เป็นเรื่องอินอะไรนะสักอย่างคือมันเป็นการ์ตูนวัยเด็กอ่ะ เออเป็นการ์ตูนแนวฮีโร่นะ เออซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์ที่ปราบฆ่าเหล่าฮีโร่ไปหลายคนแล้วก็ว่าได้นะครับ ซึ่งไอหุ่นตัวนี้นะมันมีความสามารถพิเศษก็คือมันสามารถป้องกัน การโจมตีแรงระเบิดได้นะครับสองป้องกันเลเซอร์จากซูเปอร์แมนได้นะ โอ้โหมึงขนาดนั้นเหรอวะ Mister Shadow ก็ใช่ไงเป็นหุ่นยนต์ที่ฉันแบบออกสร้างขึ้นแบบมาโดยเฉพาะเลยนะ ต่อให้เป็นเลเซอร์โหดแค่ไหน ต่อให้เป็นปืนที่แบบยิงรัวแค่ไหน หรือเป็นพวกระเบิดอะไรเนี่ยแม่งไม่สะทานนะครับ ต่อให้เราฆ่ามันได้ก็จริงนะต่อให้เราตีมันเข้าก็จริง แต่มันก็ไม่สามารถตีจนเลือดหมดหลอดได้นะ เพราะว่าแม่งอยากอึดมากแล้วแม่งก็สามารถฮิวเลือดเองได้ด้วยนะครับ โอ้โห เป็นหุ่นยนต์ที่โกงมากนะครับ จริงเหรอครับ ใช่แล้วครับ เนี่ยขนาดกูอยู่ในโหมดครีเอทีฟแล้วทุกคนเห็นปะแม่งโคตรกวนตีนอ่ะ เดี๋ยวดูนะทุกคน เนี่ยป่ะเห็นป่ะดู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 แม่งดิ แม่งโคตรกวนตีนอ่ะ โอ้โหดู ไอ้เหี้ยอย่างฮาแล้วทุกคนหุ่นบ้าอะไรวะเนี่ย นี่กูเป็นเจ้านายมึงนะเฮ้ย แม่งแบบเสือกแบบจัดการเจ้านายซะเองนะครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้แม่งเป็นหุ่นยนต์พิฆาตจริงๆนะทุกคน แม่ขนาดเจ้านายอย่าง Mister Shadow ยังต้องอึ้งเลยนะครับ โอ้โห เป็นหุ่นยนต์ตัวแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่แบบแม่งยังฆ่าแม้แต่เจ้านายตัวเองก็ยังฆ่านะครับ โอ้โห ไม่เหลืออะไรวะ นี่คือสายที่ฉันไม่อยากเข้าไปใกล้ไงล่ะ เออ ฉันก็ไม่อยากปรับโหมด survival เกินไป กลัวต่อให้ฉันไม่ได้ตายเพราะหุ่นหรอก แต่ฉัน เดี๋ยวแต่ฉันแบบเสียดายก็เพราะว่าฉันจะตกไปข้างล่างซะเองนะครับเผลอๆฉันไปกระเด็นออกนอก map ไปแล้วก็ว่าได้นะครับโอ้โหเป็นหุ่นยนต์ที่โกงมากนะครับ ผมบอกเลยว่า MIB เนี่ยแม่งไม่มีทางตอบโต้อย่างแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่ามันจะไปเหลืออะไรนะ <laughs> บอกเลยว่านี่คือของขวัญต้อนรับปีใหม่ของ MIB ไงล่ะไหนๆก็โอ้โหนี่กูปรับเป็นหิมะไม่ตกนะแม่งจู่ๆก็ตกซะงั้นโอ้โหเดี๋ยวกูปรับไว้เป็นเหมือนเดิมดีกว่าแม่งน่ารำคาญเกิน มึงจะตกกับเพื่ออะไรวะแม่งก็ผ่านฤดูหนาวไปแล้วนี่มึงยังจะตกอีกโอ้โห ก็คือเราก็ต้องเข้าใจนะก็เป็นเมืองหน้าหนาวไงโซนอเมริกาก็ต้องอย่างนี้นะ หิมะก็ตกเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าเป็นที่ประเทศไทยมันไม่ตกอยู่แล้วไอ้เหี้ย ถ้าเป็นแบบอเมริกาแบบทวีปเหนือผมเชื่อเลยแม่งตกอยู่แล้วครับนั่นแหละ เนี่ยทุกคนดูครับดูครับหุ่นยนต์ตัวนี้โอ้โห นี่ขนาดกูหยุดเวลาแล้วเนี่ยแม่งยังแบบมันแหกกฎฟิสิกส์กฎเวลาทุกคน แม่งแหกกฎจริงนะทุกคนเห็นป่ะหุ่นตัวนี้แม่งขนาดกู time stop เนี่ยแม่งมันสามารถปล่อย skill ได้ทุกคนดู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 มันดูมันนะครับดูมันโอ้โหแม่งโคตรกวนส้นตีนนะหุ่นตัวนี้โอ้ดูดูดูครับดูครับโอ้โหจนเกมกูแหลกเลย เอี้ยโอ้ดูครับหุ่นตัวนี้ เป็นหุ่นวงกลมนั่นเองนะครับโอ้โหคล้ายๆเหมือน cheese ball เลยนะโอ้โหกูยิ่งพูดกูยิ่งหิวอ่ะเหี้ยเหมือนกูได้กิน cheese ball เลยครับเหี้ยแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ปั่นเนื้อนั่นเองนะครับเหี้ย <laughs> กูอย่างฮาแล้วดูหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับขนาดเจ้านายมึงเนี่ยไม่ยังไม่เว้นเลยครับ ถือว่าเป็นหุ่นยนต์อันตรายระดับ 08 เลยก็ว่าได้นะถ้าเป็นรุ่น 10 เนี่ยจะขนาดไหนวะอันนี้เป็นรุ่น 08 อยู่นะเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ฉันสร้างขึ้นมาแต่ฉันไม่บอกว่ามีใครสร้างขึ้นมานะฉันก็ร่วมมือจากคนอีกคนนึงเป็นกลุ่มลับปริศนานะแต่ฉันไม่เปิดเผยเลยว่าเป็นใครนะเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราเปิดเผยสาธารณะไงล่ะนี่คือหุ่นยนต์ตัวแรกนะที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ถือว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่ต่อกร MIB ได้อย่างดีอย่างแน่นอนนะครับเราจะมาลองดูนะว่าเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะจัดการ MIB ได้หรือไม่นะครับหรือไม่เราอาจจะตุยอีกรอบหนึ่งก็ว่าได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวิธีการจัดการหุ่นตัวนี้มันคงยากอย่างแน่นอนเพราะ MIB มันจะใช้แค่ดาบไอ้นะดาบไม้งูๆวันฮิวกระจอกกระจอกแค่นี้มันก็ไม่ มันก็ไม่สะทานนะทุกคน ต่อให้เราแบบโหดแค่ไหนก็ตามใช้ดาบไม้ตีมันก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นหุ่นยนต์ที่โกงมากนะทุกคนดูครับเนี่ยป่ะหุ่นโคตรโกงอ่ะทุกคนดู โกงไม่โกงมันรู้ไปนะทุกคนเนี่ยถ้าผมเข้าไปใกล้มันนะมันก็จะปล่อย skill กวนส้นตีนมานะครับดูครับเนี่ย เหมือนมันไม่อยากให้กูเข้าไปใกล้มันก็ว่าได้นะมันแบบมันอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะเราก็ต้องเข้าใจแม่นะขนาดกูอยากอยู่เป็นเพื่อนกับมึงมึงก็เสือกปัดกูทิ้งเฉยเลยนะครับไอ้หุ่นตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรฉันก็ไม่ต้องการเพื่อนคนอย่างมึงอยู่แล้วนะ ถ้ามึงไม่ต้องการกูกูก็ไม่ต้องการมึงเหมือนกันแหละนะ <laughs> นี่แหละครับหุ่นยนต์ 08 นั่นเองนะขนาดกูอยู่โหมดกูปรับเป็น time stop แล้วเนี่ยแม่งยังแบบ แม่งปล่อย skill ได้อยู่เลยอะโอ้โหนี่มันเป็นหุ่นยนต์ที่แม่งแหกกฎฟิสิกส์ชัดๆนะ ไม่แหกกฎฟิสิกส์เลยอะ ถ้าเป็น time stop มันหยุดเวลามันคงทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอันนี้แม่งแหกกฎฟิสิกส์เลยครับทุกคนเป็นหุ่นยนต์ที่เหี้ยมากเลยนะครับ ต่อให้มันหยุดเวลาได้ก็จริงนะแต่มันก็ยังปล่อย skill เหมือนเดิมนะนั่นแหละไม่โคตรโกงมากนะหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ที่โคตรอันตรายอีกแบบหนึ่งเลยนะ <laughs> ฉันก็ภาคภูมิใจแล้วแหละ ผมบอกเลยว่าสักวันหนึ่ง MIB ต้องเจอของจริงอย่างแน่นอนนี่แหละครับนี่แหละของจริงปีนี้ 2026 ต้อนรับปีใหม่ยังไงล่ะ <laughs> ต่อให้ฉันหายหัวไปนานไม่ได้ฉลองปีใหม่ MIB สักหน่อยแต่ฉันก็มาฉลองย้อนหลังตอนนี้ไงล่ะบอกเลยว่า MIB มันไม่ได้ตายดีนะ <laughs> ฉันรู้สึกแค้น MIB มานานแล้วที่ทำให้แผนของข้าล้มเหลวนักใช่ไหมก็ได้ฉันก็จัดหุ่นตัวนี้แม่งซะเลยนะฉันก็เลยสร้างมาเสียเงินเป็นประมาณพันล้านบาทเพื่อจะเอาไอ้หุ่นบ้าตัวเนี้ยไปจัดการ MIB แต่ฉันต้องฆ่าทิ้งก่อนนะเป็นหุ่นที่อันตรายมากนะถ้ากูไม่ฆ่าทิ้งเอ้าเดี๋ยวนะ Mr. Shadow กูจะฆ่าทิ้งจริงเหรอวะก็ใช่ไงแต่ไม่ต้องกลัวไปนะต่อให้มันแบบฉันฆ่ามันไปแล้วก็จริงนะฉันก็สามารถประกอบให้มันแบบมีชีวิตชีวาได้อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกลัวไปนะต่อให้เราฆ่ามันไปก็จริงเนี่ยกูฆ่าไปแล้วใช่ไหมนี่ครับแม่งมีฉาก cutscene ตอนตายด้วยทุกคนโอ้โหคือกูถามจริงนะถ้ามึงไปเล่นแบบเอาชีวิตรอดแบบ ถ้ามึงไม่ได้ใส่สูตรอมตะเข้าไปในเกม Minecraft อะคือกูบอกเลยแม่งจะไปเหลืออะไรวะต่อให้เป็นดาบเพชรดาบอะไรนะดาบ Nether ดาบอะไรก็ช่างอะแม่งตีมันไม่เข้าเลยทุกคน มันจะไปเหลืออะไรวะไอ้เหี้ยผมบอกเลยว่าเป็นหุ่นที่ปราบยากที่สุดเลยก็ว่าได้นะ นี่แม่งก็หายไปแล้วทุกคนโอเคเนาะก็คลิปนี้เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับกูปรับเป็นเวลาเหมือนเดิมเลยนะครับนี่โอเคเวลาเหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการมารีวิวหุ่นของตัวร้ายหลักอย่าง Mr. Shadow บอกเลยว่า MIB มึงเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย <laughs> รับรองว่าเมืองต้องพังพินาศอย่างแน่นอน <laughs>